เช้าๆอย่างนี้ก็กาแฟร้อนแล้วกันแก้หนาว อากาศเย็นๆกินกาแฟกัน วันนี้ลมแรงมากเลย สัมผัสได้เลยว่าหนาว น้ำเย็นจังเลย เช้านี้อากาศหนาวหนาว ลมแรงยัง มารดน้ำต้นไม้แต่เช้า อากาศหนาวๆ อากาศเริ่มแห้งแล้วต้องให้น้ำต้นไม้เยอะๆหน่อย งั้นเดี๋ยวตายใบร่วงหมด น้ำเย็นมากเลย อันนี้ลมแรง อากาศเย็น น้ำเย็นมากเลยวันนี้ อากาศหนาวๆเลยแหละ โอ้นี่ขนาดอยู่กรุงเทพนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะหนาวขนาดไหน หน้าหนาวแล้วอากาศแห้งต้องรดน้ำต้นไม้ ต้องให้น้ำเยอะๆหน่อยเดี๋ยวตาย ให้น้ำเยอะๆหน่อย อากาศแห้งแล้ว เข้าหน้าหนาวอากาศแห้ง ต้นไม้ขาดน้ำ เรียบร้อยรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว อันนี้อากาศเย็นสบาย เข้าหน้าหนาวแล้วมั้ง จะได้กินไหมอะโวคาโดเนี่ย ให้น้ำเยอะๆหน่อย อากาศแห้ง ส่วนหนานเฉาเหวยนี่ไม่ต้องอะไรมากมายโตดีจริง ไม่มีลูกมีผลอะไรเนี่ย หนานเฉาเหวย งามจริง นี่ก็เฟิร์นข้าหลวงมีอยู่กอเดียว แต่งามจังเลย ใบหนา งามดีมากเลย รดน้ำต้นไม้ยามเช้าอากาศดีๆน้ำเย็นเจี๊ยบเลย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วชีวิต จะเอาอะไรมากมายคนแก่ ได้อยู่กับต้นไม้อากาศดีๆ เช้ามารดน้ำต้นไม้ มะม่วงน้ำดอกไม้กำลังโต เดี๋ยวก็คงออกดอกออกลูกแล้ว น้ำดอกไม้ เสร็จภารกิจเช้านี้ พออากาศแห้งๆลมแรงๆก็ฝุ่นเยอะๆไม่น่าล้างเลยรถเนี่ย ลมแรงฝุ่นเยอะ ถนนหน้าบ้านก็ยังไม่เรียบร้อยดี ยังเหลืออีกช่องหนึ่งยังไม่เสร็จ ลมมาทีก็หอบฝุ่นเข้าบ้านเต็มไปหมดเลย